จูกไปกับทุกจังหวะของชีวิต คุณผู้ชมครับต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับเพราะว่าแขกของเราในช่วงนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ในยุคที่มันวิกฤตแบบนี้ในช่วงที่เป็นโควิดแบบนี้เขาสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ด้วยการสร้างยอดขายได้หลักล้านด้วยการขายออนไลน์ทำได้ยังไงไปฟังจากปากเขาดีกว่านะครับยินดีต้อนรับดร.เอกฐานานนท์หิรัญชัยวันสวัสดีครับ
อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งต้องบอกนะว่าในเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนต้องฟังเพราะเป็นทางเลือกหนึ่งเลยนะหรือไม่ต้องเศรษฐกิจแบบนี้หรอกทุกวันนี้เนี่ยคนเรามีอาชีพเดียวไม่ได้เดี๋ยวนี้ดาราก็ต้องมาขายของ
ใช่ จริง จริง
ทุกอาชีพต้องขายของแล้ววิชาออนไลน์เนี่ยสำคัญ
เอา งั้นถามดร.เอกก่อนว่าเอา
ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อน
โอ้ตัวผมเองเนี่ยตามจริงแล้วผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับผมพยายามตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนจบทางด้านสายการแพทย์มานะครับผมก็
อืม
จบในส่วนของนะครับผมเทคนิคการแพทย์ใบประกอบวิชาชีพซึ่งนะครับผมก็ จบมาแล้วก็ทำงานคืออยากจะดูแลคุณพ่อคุณแม่เพราะคุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นชาวนาคนหนึ่งนี่แหละนะครับผม
อืม
อืม
แต่ก็คือพอทำงานมาได้ระดับหนึ่งได้ดูแลท่าน เขาเรียกว่าเจอทีเนี้ยวิกฤตของชีวิตละคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับผม
อ๋อเห
อ๋อ
ก็เลยต้องลาออกจากงานประจำ
รอ
อืม
แล้วก็มาดูแลท่าน
ค่ะ
เขาเรียกว่าในทุกวิกฤตมันจะมีโอกาสของมันอยู่เสมอ
อะฮะ
เออ
ตอนนั้นก็เลยมองหาอะไรก็ได้ที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องทำแล้วเราจะได้มีเวลาให้กับคนที่เรารักด้วย
อา
อืม
ได้ดูแลท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็วันนั้นก็เลยมองหาว่าเฮ้ยการขายของออนไลน์เนี่ยมันเป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยนะครับผมใช้ออนไลน์กันทั้งหมดละ
อา
ก็เลยได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้นะครับผมในวันนั้น
เอาเลยกันแล้วอย่างนี้ทำออนไลน์ยังให้ได้หลักล้านสอนพี่หน่อยที่พี่อยากจะรู้
ครับผมการทำออนไลน์ให้ประสบผลสำเร็จได้หลักล้านพี่หมอบอกเลยครับว่าตามจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกๆคนนะสามารถทำได้นะครับผมแต่หนึ่งเลยนั่นก็คือต้องมีในส่วนของความรู้
อืม
2ต้องมีระบบที่คอย support อย่างระบบที่ตัวผมเองเนี่ยทำอยู่นะครับผมเขาเรียกว่าระบบ Drop Ship Fulfillment ก็คือตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องผลิตสินค้าเองไม่ต้องสต็อกไม่ต้องส่งของไม่ต้องแพ็คของมันเลยเหมาะกับยุคโควิดแบบนี้มากๆเลยครับ
อา ค่ะ เออ
อ
หมายืถึงยังไงหมายถึงว่าเราจะต้องมีคนที่ทำสินค้าไว้อยู่แล้วเรียบร้อย
ม
ใช่แล้วครับผมดังนั้นวันนี้ครับผมสิ่งที่เราจะต้องพึงดูแลเขาเรียกว่าตระหนักเลยนั่นก็คือเราต้องเลือกนะครับผมแบรนด์ที่ถูกต้อง
อืม
อา
สินค้าที่ตอบโจทย์ด้วยนะครับผมซึ่งมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จไป
ค่ะ
อืม
ได้ไว
เอาแล้วเราจะไปหายังไงอ่ะคือเราตัวเราอ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยสินค้าไหนดีเพราะเอาพูดตรงๆนะทุกวันนี้สินค้าเกลื่อนตลาดแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายแล้วสุดท้ายแล้วตัวแทนจำหน่ายเองเนี่ยพอรับของไปเขาก็ขายไม่ออกเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำการตลาดยังไงไง
แล้ว ใช่และที่สำคัญหนิง ต้องคิดด้วยว่าข้อควรระวังในการทำออนไลน์เอาอย่างนี้คนได้เก่งอยู่แล้วเล่าให้แฟนรายการฟังหน่อยสิว่าข้อควรระวังในการทำออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผมวันนี้นะครับผมการที่จะทำในส่วนของออนไลน์ให้ประสบผลสำเร็จ สิ่งที่พึงระวังเป็นอย่างแรกเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสินค้านั้นต้องถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า
แบรนด์ออนไลน์นั้นต้องถูกต้องตามกฎหมาย มีอย.ไหมสามารถตรวจเช็คนะครับผมในส่วนของเลขจดแจ้งต่างๆ
ค่ะ
คือมันต้องถูกต้องตามตัวกฎหมาย
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
และการที่เราจะประสบผลสำเร็จได้ วันนี้ผมมีเคล็ดลับให้หนึ่งข้อ นั่นก็คือ
คือ
เดินตามคนสำเร็จเขาเรียกว่าเรียนรู้กับคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตมานั่งคิดเอง
โอ้โห
อ๋
ครับ
เป็นกลอนเป็นสโลแกนเลยอะ
อ อ้าวใช่อย่างนั้นหมอประสบความสำเร็จแล้วหมอมีอะไรจะมาแชร์ให้กับแบบว่าคนที่อยู่ทางบ้านแล้วเป็นแฟนรายการคุยแซ่บโชว์บอกวันนี้จริงๆทุกคนอยากมีอาชีพเสริมอยากมีออนไลน์พวกเราสองคนเองยังอยากทำเลย
ใช่เอางี้คนที่สนใจทำออนไลน์แต่หนึ่งไม่มีสินค้า
อ่า
สองไม่มีความรู้ดร.เอกทำไงครับ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าวันนี้มาเพื่อรายการนี้เลยครับผมอยากมาแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองเนี่ยสามารถประสบผลสำเร็จมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะเอาข่าวดีเนี่ยมาแจ้งให้กับทุกคนทราบอย่างแรกเลยครับผมตอนนี้เนื่องจากว่าทางบริษัทของเราเนี่ยเติบโตไปเป็นหลักพันล้านก็เลยนะครับผมเปิดโอกาสนะให้กับทุกๆคนเนี่ยได้เข้ามาร่วมเป็นในส่วนของตัวแทนรุ่นแรกที่จะได้รับส่วนแบ่งทางการตลาดจากยอดขายเนี่ยตลอดไป
ค่ะ
ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะทักเข้ามาขอรายละเอียดในส่วนของตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่นะครับผมสนใจอยากจะขายของออนไลน์อยู่แล้วพี่หมอถือว่ามันเป็นโอกาสมากๆเลยครับพี่พีเคครับ
ค่ะ
ดร.เอกบอกว่าเป็นตัวแทนรุ่นแรกเหรอ
ใช่ครับผม
ในการแบ่งปันผลกำไรจากบริษัท
ครับผม
เฮ้ยอย่างนี้ก็คนก็สมัครกันตื้อเลยดิ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าแอดมินเนี่ยตอบกันไม่ทันเลยครับผมคือแบบว่านิ้วล็อกกันเลยทีเดียวเพราะว่าคนให้ความสนใจอ่ะเยอะมากเนื่องจากว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดเลย
อ่า
เดี๋ยวก่อนงั้นถามก่อนว่าจะมาเป็นตัวแทนรุ่นแรกน่ะให้กี่สิทธิ์ให้นักเรียนกี่คน
ครับ ในวันนี้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็
ค่ะ ค่ะ
เราให้อยู่ที่300คนนะครับผม 300 คน
300 คนแฟนรายการเราทั้งประเทศคุณให้แค่300คนคอยดูนะ
ค่ะ